การลงพื้นที่ของผู้บริหารทุกระดับมีความสำคัญต่อการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ล่าสุดประธานกรรมการตรวจสอบ PEA เดินสายไปภาคอีสานร่วมกิจกรรมในพื้นที่ วันนี้มีรายละเอียดมาฝากกันค่ะ จากนั้นติดตามท่านผู้ว่าการลงพื้นที่อำเภอปากช่อง มอบนโยบายการบริหารจัดการระบบสารสนเทศและการสื่อสาร ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ประธานกรรมการตรวจสอบ PEA ลงพื้นที่ภาคอีสานร่วมส่งมอบฝายพร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพนักงาน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายประสิทธิ์สืบชนะ ประธานกรรมการตรวจสอบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เป็นประธานส่งมอบฝายชะลอน้ำ ในพื้นที่ตำบลเชียงหวาง จังหวัดอุดรธานี โดยนายยอดพจน์วงรักมิตรและนายดนุชาพิชยานันท์ กรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกันส่งมอบฝายให้กับนายสมหวังพ่วงบางโพ รองผู้ราชการจังหวัดอุดรธานี เพื่อส่งมอบต่อให้กับนายหรั่งธุรพล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวาง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายจเด็ดวิศรีผู้อำนวยการ PEA เขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี กล่าวรายงาน มีนายพงษ์พันธ์แสงสุธรรม นายอำเภอเพ็ญ พร้อมผู้นำชุมชน ตลอดจนชาวชุมชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ณ บ้านดอนข่า หมู่แปด ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ฝายแห่งนี้มีความลึก สามจุดห้า เมตรกักเก็บน้ำได้ เจ็ดหมื่น ลูกบาศก์เมตร จัดทำขึ้นด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ครอบคลุม สองร้อยยี่สิบ ครัวเรือนใน สาม หมู่บ้าน และในวันเดียวกัน นายประสิทธิ์สืบชนะ ประธานกรรมการตรวจสอบพร้อมคณะ เข้าตรวจเยี่ยมผู้บริหารและพนักงาน PEA เขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานีรับฟังรายงานผลการดำเนินงาน และร่วมหารือแนวทางปรับปรุงพัฒนาการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ สำนักงาน PEA เขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี